สวัสดีค่ะพบกับเซลนิ่มจ๊วดจ๊าดฟันยาวสาวบันดงอีกแล้วนะคะเนาะวันนี้เซลนิ่มกับสิพามาเบิงรถรุ่น B2740S เป็นมือสองนะคะ อันนี้เป็นรถที่เก็บสีเก็บรายละเอียดแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะลูกค้าขาเตรียมพร้อมจะส่งแล้วก็เฮาก็สิถ่ายคลิปให้ลูกค้าเบิงนะจ๊ะก่อนส่งรถเพราะว่าลูกค้าอยู่ไกลบ่สามารถเบิงมาเบิงได้นะคะลูกค้าขาลูกค้าก็อยู่ตั้ง อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกไกลขนาดนี้มาได้ยังไง <laughs> มาได้ค่ะลูกค้าก็จองทางไลน์นะคะ ก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นรถมือสองลูกค้าบอกว่าอยากใช้ในครอบครัวแค่นั้นเองนะคะนิ่มก็เลยลองจัดหาดูให้นะคะ ตอนแรกก็ว่าจะเอา 32 แรง แต่ว่าสรุปได้ B27 แรงนะคะ ราคาก็ย่อมเยาวกว่า 32 นะคะ ตัวนี้ก็สามารถผ่อนได้นะคะจนสุดถึง 6 ปีกันเลยนะคะ แต่ว่าลูกค้าเคสนี้นะคะ ก็เลือกแบบผ่อนชำระเป็นรายเดือนนะคะ เดือนละ 8,465 บาท ผ่อนชำระแค่ 36 งวดเท่านั้นเองนะคะ ใครสนใจนะคะ อย่าลืมเข้าพักเข้ามาหาเซลล์นิ่มได้นะคะ เบอร์ 0817687948 แล้วเจอกันที่คูโบต้าบ้านดุงค่ะ